สวัสดีครับ ผมเซฟ อย่างที่รู้กันดีนะครับว่า Spy Family นั้นจะเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่ต้องมาอยู่ร่วมกัน โดยแต่ละคนก็มีหน้าที่ บทบาท และความสามารถพิเศษที่เหนือกว่ามนุษย์ปกติ ในคลิปนี้ผมจะพามาดูครอบครัวฟอเจอร์ ครอบครัวสมมุติสุดแสนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เรามาเริ่มกันที่คนแรก หัวหน้าครอบครัวฟอเจอร์อย่างลอยด์ ฟอเจอร์ เขาเป็นผู้ชายสูง 187 เซนติเมตร ไม่ปรากฏอายุ ผมทอง ดวงตาสีไพลิน รูปร่างหล่อเหลา มักแต่งกายด้วยชุดสูท เขานั้นเกิดที่ประเทศเวสทาลิส หรือฝั่งตะวันตกของออสทาเนีย เขาเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยเป็นคนสุขุมเยือกเย็น และมีความฉลาดหลักแหลม มี IQ และความจำเป็นเลิศ มีระบบความคิดที่คล้ายกับทหารเจนศึก พร้อมทั้งสมรรถนะร่างกายที่ราวกับนักกีฬาอาชีพ นี่มันจะ perfect เกินไปแล้วไหมอะ เนื่องจากครั้งหนึ่งนั้นเขาเคยทำงานให้กองทัพเวสทาลิสมาเป็นเวลานาน อีกทั้งเขายังมีความเชี่ยวชาญในการปลอมแปลงใบหน้าที่สูงมาก ประวัติโดยส่วนใหญ่ของลอยมักเป็นความลับ แต่เท่าที่ทราบในตอนนี้คือ เมื่อเขายังเป็นเด็ก เขานั้นเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น แต่กลับถูกพรากครอบครัวไปจากเหตุสงครามกับประเทศออสทาเนีย ทำให้เขามีความใฝ่ฝันที่จะสร้างโลกที่จะไม่ต้องมีเด็กร้องไห้จากภัยสงครามอีกนั่นเป็นเหตุผลที่เขามาเข้าร่วมเป็น spy ในองค์กร WISE Westphalia Intelligence Services Eastern Focus Division หรือองค์กรสืบราชการลับเฉพาะฝั่งตะวันออก ใน codename สนธยา ปัจจุบันสนธยาถูกมอบหมายในการทำปฏิบัติการสติ๊กส์หรือการสร้างครอบครัวจอมปลอม เพื่อแทรกซึมไปยังโรงเรียนอีเดนอันทรงเกียรติ เพื่อเข้าใกล้ดาเมียนเดสมองลูกของโดโนแวนเดสมองเพื่อสืบภัยคุกคามสันติภาพระหว่างเวสทาลิสและออสทาเนียทำให้เขาต้องรับบทเป็นจิตแพทย์หนุ่มที่โรงพยาบาลเบอร์ลิน และได้รับอุปถัมภ์อาเนียฟอเจอร์เป็นลูกของตน พร้อมแต่งงานกับยอร์ ฟอเจอร์ลอยนั้นถึงเขาจะเป็น spy ที่มีความสามารถมากเพียงไหน แต่พอได้มาอยู่กับครอบครัวฟอเจอร์นั้น เขาก็เป็นเพียงแค่พ่อและสามีมือใหม่ ทำให้บางครั้งเราก็จะได้เห็นมุมหลุดๆโก๊ะๆของลอยด์ ฟอเจอร์ที่มีมาดแสนจะ perfect ยอไบอาหรือยอฟอเจอร์ภรรยาของครอบครัวฟอเจอร์ เธอนั้นมีอายุ 27 ปี สูง 170 เซนติเมตร เธอนั้นมีผมยาวดำและดวงตาสีแดงทับทิม ผิวสีขาวซีด เธอมีลักษณะนิสัยเป็นคนขี้อาย อ่อนโยน ใจดี แต่ค่อนข้างซื่อบื้อ ถึงอย่างนั้นเวลาที่เธอทำงานเป็นนักฆ่ากลับดูดุร้ายราวกับสัตว์ป่า และสุขุมเด็ดขาด ขัดกับความโก๊ะและเปิ่นของเธอ เธอนั้นมีความสามารถในการเก็บกวาดที่เป็นเลิศเนื่องจากเธอนั้นต้องคลุกคลีกับการจัดการศพเป็นประจำ แต่ทักษะงานบ้านอย่างอื่นนั้นอยู่ในขั้นวิกฤต โดยเฉพาะฝีมือในการทำอาหารที่จัดอยู่ในขั้นยาพิษ แต่ถึงอย่างนั้นเธอกลับทำสตูได้อร่อยจนประหลาด จากการครูพักลักจำสูตรจากแม่ของเธอ ยอนั้นมีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมาก สมรรถนะทางร่างกายของเธอนั้นอยู่ในระดับที่เรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่และน่าจะเป็นบุคคลที่มีพลังกายที่สูงที่สุดในเรื่อง ตั้งแต่มีการปรากฏตัว อาวุธของเธอนั้นคือเข็มสีทองขนาดใหญ่ มีลักษณะการใช้คล้ายมีดสั้น นั่นทำให้เธอมีฉายาว่าองค์หญิงหนามฉากหน้าของยอฟอเจอร์นั้นทำงานอยู่ที่ว่าการเมืองเบอร์ลิน โดยทำงานเป็นพนักงานรับรอง เธอแต่งงานกับลอยฟอเจอร์เพื่อบังหน้า ไม่ให้น้องชายอย่างยูริไบอาร์เป็นห่วง และเคลือบแคลงสงสัย พร้อมกับการปิดบังว่าเธอเป็นนักฆ่าแห่งองค์กรการ์เด้น ภายใต้การรับใช้รัฐบาลเงาอย่างโดโนแวนเดสมอนด์เพื่อกวาดล้างคนที่มีความคิดทรยศประเทศ องค์กรการ์เด้นนั้นยังมีความสนิทชิดเชื้อกับองค์กรมาเฟียอย่างเกรเชอร์แฟมิลี่ว่ากันว่าองค์กรการ์เด้นนั้นแทบไม่เคยมีใครเคยเห็นตัว หรือคนที่เคยเห็นนั้นก็โดนกำจัดไปหมดแล้ว เรื่องราวของการ์เด้นจึงกลายเป็นเพียงตำนานเมืองของประเทศออสทาเนีย ในวัยเด็กของยอนั้น เธอเกิดที่ประเทศออสทาเนีย และเติบโตมากับแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ป่วยออดๆแอดๆและจากไปตั้งแต่ยูริและยอเป็นเด็ก ชีวิตในวัยเด็กของทั้งคู่จึงเรียกได้ว่าเติบโตมาอย่างยากลำบาก ยอจึงได้รับจ้างทำงานเป็นนักฆ่าที่องค์กรการ์เด้นตั้งแต่เด็ก เพื่อดูแลส่งเสียน้องชายเพียงคนเดียวของเธอ อาเนีย ฟอเจอร์ เป็นเด็กสาว อายุของเธอไม่ปรากฏแน่ชัด แต่คาดว่าอายุเพียง 4-5 ปีเท่านั้น อาเนียเป็นเด็กตัวเล็กสูง 99.5 เซนติเมตร ผมสีชมพูพาสเทล และดวงตาสีมรกต อาเนีย ฟอเจอร์นั้นถูกลอย ฟอเจอร์รับเลี้ยง เธอมาเป็นครอบครัวเฉพาะกิจในปฏิบัติการสติ๊ก เพื่อตีสนิทดาเมียน เดสมอง ลูกชายคนเล็กของโดโนแวน เดสมอง หัวหน้าพรรครวมชาติของประเทศออสทาเนีย เพื่อรักษาสันติภาพระหว่างฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก อาเนียมีนิสัยเป็นเด็กร่าเริงซุกซน พูดจาโผงผางตรงไปตรงมา ชอบกินถั่วเป็นชีวิตจิตใจ และชื่นชอบบทบาท spy มาก เลยทำให้อาเนียชื่นชมพ่อและแม่ของเธออย่างสุดหัวใจ อาเนียมีความสามารถพิเศษติดตัวคือ พลังการอ่านใจคน ทำให้เธอสามารถเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของคนอื่นภายในระยะได้ ทำให้เธอเป็นคนที่ปรับตัวเข้าในแต่ละสถานการณ์ได้เก่งมาก ปูมหลังประวัติของอาเนียยังไม่เป็นที่แน่ชัด รู้แค่ว่าเธอเป็นเด็กสาวร่างทดลองหมายเลข 007 ขององค์กรนิรนาม ซึ่งเธอหนีออกมาจากห้องทดลองแล้วใช้ชีวิตเตร็ดเตร่ไปตามสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า คาดว่าเธอน่าจะเป็นร่างทดลองในห้องปฏิบัติการของโซเวียต หรือรัสเซียในปัจจุบัน เนื่องจากมีครั้งหนึ่งที่เธอทำคะแนนสอบภาษาโบราณได้ค่อนข้างดี ซึ่งภาษาโบราณนั้นคาดว่าน่าจะเป็นภาษารัสเซียในโลกความเป็นจริง เนื่องจากประเทศออสทาเนียนั้นเปรียบได้กับเยอรมันตะวันออก และในยุคนั้นเยอรมันตะวันออกนั้นถูกปกครองภายใต้ธงของโซเวียต ซึ่งได้มีการบรรจุการเรียนการสอนภาษารัสเซียเอาไว้ในหลักสูตร และยังมีการใช้ภาษารัสเซียเป็นภาษาราชการอีกด้วย บอนด์ ฟอเจอร์ ชื่อของบอนด์มาจากชื่ออนิเมะสปายที่อาเนียชื่นชอบ บอนด์เป็นสุนัขเพศผู้พันธุ์เกรทพิเรนีส เป็นสุนัขเฝ้าปศุสัตว์สายพันธุ์ฝรั่งเศส มีลักษณะตามสายพันธุ์คือ รักใคร่ อดทน เด็ดเดี่ยว อ่อนโยน ซึ่งตรงตามอุปนิสัยของบอนด์เป็นอย่างมาก บอนด์มีความสูงอยู่ที่ 100 เซนติเมตร มีขนหนานุ่มฟูสีขาว และมีอุ้งเท้าสีดำ ถึงบอนด์จะเหมือนมีขนาดตัวที่ใหญ่อ้วน แต่ความเป็นจริงเป็นเพียงแค่ขนที่ไม่ค่อยได้ผ่านการตัดเท่านั้น บอนด์นั้นเป็นอดีตร่างทดลองหมายเลข 8 ของโปรเจกต์แอปเปิลที่เป็นโครงการภายใต้รัฐบาลของออสเตรเลียในการจัดหาสุนัขที่มี IQ ระดับสูงมาใช้ในการทหาร นั่นเลยทำให้บอนด์มีความสามารถในการมองเห็นอนาคต และมีความฉลาดเป็นอย่างมาก บอนด์นั้นถูกขายในตลาดมืดก่อนจะได้ครอบครัวฟอเจอร์รับอุปการะ ยูริ ไบอาร์ ยูรินั้นเป็นน้องชายเพียงคนเดียวของยอร์ ฟอเจอร์ เห็นดูท่าทางลักษณะนิสัยเหมือนคนมีอายุ แต่จริงๆแล้วเขาอายุเพียง 20 ปีเท่านั้น เขาสูง 179 เซนติเมตร มีผมสีดำ และดวงตาสีทับทิม เช่นเดียวกับพี่สาว เขาทำงานบังหน้าเป็นเจ้าหน้าที่การทูตในสถานทูต แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังเขาเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ความมั่นคงองค์กร SSS ที่มีหน้าที่ในการจับกุมผู้ที่คิดทรยศประเทศ เขาเกิดและเติบโตในออสเตรเลียเช่นเดียวกับยอร์ ยูรินั้นเป็นโรคคลั่งไคล้พี่สาวและชื่นชมพี่สาวเป็นอย่างมาก เพราะพี่สาวของเขานั้นได้ทำงานส่งเขาเรียนจนเติบโตเป็นนักการทูต เขาจึงไม่เคยมีความเคลือบแคลงสงสัยยอที่ทำงานเป็นนักฆ่าเลยแม้แต่น้อย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ฟอเจอร์ที่เป็นนามสกุลของพวกเขานั้นมีความหมายคือการปลอมแปลงหรือนักสวมรอย ส่วนคำว่าไบรอาร์ที่เป็นนามสกุลของยูริและยอก่อนแต่งงานนั้นมีความหมายว่าพุ่มไม้หนาม ซึ่งสอดคล้องกับสมญานามองค์หญิงหนามของยอ